สวัสดีครับ พบกับรายการเรื่องเล่าผู้ชายคนหนึ่ง ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
สัญญาเช่า ฉบับสุดท้าย สวัสดีครับ สำหรับคนต่างจังหวัดที่ต้องเข้ามาหาโอกาสในเมืองหลวงอย่างเจน การหาบ้านเช่าที่ราคาถูก เดินทางสะดวกและปลอดภัย ก็เปรียบเสมือนการงมเข็มในมหาสมุทร และเมื่อเธอได้พบกับบ้านหลังนั้น บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นในซอยเงียบสงบที่ราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อ เธอก็คิดว่าตัวเองโชคดีที่สุดในโลก โดยที่ไม่รู้เลยว่า ค่าเช่าที่แท้จริงของบ้านหลังนี้ ต้องจ่ายด้วยชีวิต เจนเจอประกาศเช่าบ้านหลังนี้จากป้ายเล็กๆ ที่ติดอยู่บนเสาไฟฟ้า ทาวน์เฮาส์สองชั้นสองห้องนอนให้เช่าด่วน ราคาพิเศษ เมื่อเธอโทรไปตามเบอร์ ปลายสายคือเสียงของหญิงชราที่แนะนำตัวเองว่าชื่อป้ามาลี เสียงของป้ามาลีดูใจดีและมีเมตตา ท่านนัดให้เธอเข้ามาดูบ้านได้ทันที สภาพบ้านดีกว่าที่เจนคิดไว้มาก แม้จะดูเก่า แต่ก็สะอาดสะอ้านและกว้างขวาง เฟอร์นิเจอร์ built-in ส่วนใหญ่ยังอยู่ในสภาพดี แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ดูโดดเด่นและไม่เข้ากับส่วนอื่น คือตู้เสื้อผ้าไม้สักขนาดใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ในห้องนอนใหญ่ มันเป็นตู้โบราณที่ดูหนักและทึบตัน จนทำให้ห้องที่กว้างดูอึดอัดไปถนัดตา บ้านสวยมากเลยครับป้า แต่ตู้ใบนี้ย้ายออกได้ไหมครับ หนูว่ามันใหญ่ไปหน่อย เจนเอ่ยถามอย่างเกรงใจ รอยยิ้มของป้ามาลีจางหายไปเล็กน้อย ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้น ย้ายไม่ได้จ้ะหนู ตู้ใบนี้เป็นมรดกของตระกูล หนักมาก ย้ายลำบาก ถือซะเป็นของแถมกันแล้วกันนะ ป้ามีกฎอยู่ข้อเดียวเท่านั้น คือ ห้ามย้าย หรือพยายามเปิดตู้ใบนี้เด็ดขาด เพราะมันล็อกตายไปแล้ว เจนรู้สึกแปลกๆกับกฎข้อนี้ แต่ด้วยราคาค่าเช่าที่ถูกแสนถูก เธอก็ยอมตกลงและเซ็นสัญญาเช่าในวันนั้นทันที สัญญาที่จะกลายเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายในชีวิตของเธอ สัปดาห์แรกของการอยู่อาศัย ผ่านไปอย่างราบรื่น แต่เมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่สอง เจนก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ มันเริ่มจากกลิ่น กลิ่นอับชื้นจางๆ ที่เหมือนกลิ่นของเนื้อที่กำลังจะเน่า มันจะลอยโชยออกมาจากห้องนอนใหญ่ในตอนกลางคืน แต่พอรุ่งเช้ากลิ่นนั้นก็จะหายไป ต่อมาคือเสียง เจนที่นอนอยู่ในห้องนอนเล็ก มักจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้องนอนใหญ่ เป็นเสียงลากเท้าเบาๆ สลับกับเสียงสะอื้นไห้ที่แผ่วเบา เจนพยายามปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นเสียงจากบ้านข้างๆ หรือเธออาจจะแค่คิดไปเอง แต่แล้วการหลอกหลอนก็เริ่มชัดเจนและรุนแรงขึ้น คืนหนึ่ง ขณะที่เจนกำลังจะเข้านอน เธอก็ได้ยินเสียง ครูดดังมาจากห้องนอนใหญ่ แครก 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 มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังใช้เล็บขูดอะไรบางอย่าง และต้นเสียงก็ดังมาจากทิศทางที่ตู้เสื้อผ้าใบนั้นตั้งอยู่ เจนกลัวจนไม่กล้าขยับตัว เธอเอาผ้าห่มคลุมโปงและนอนตัวสั่นอยู่จนเช้า เหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่หลายคืน จนเจนทนไม่ไหว เธอตัดสินใจไปพูดคุยกับเพื่อนบ้าน ป้าข้างบ้านมีท่าทีอึดอัด แต่สุดท้ายก็ยอมเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่เจนจะมาอยู่บ้านหลังนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งเช่าบ้านหลังนี้อยู่ เป็นพนักงานออฟฟิศสาวสวย แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็หายตัวไปดื้อๆ ทิ้งข้าวของทุกอย่างไว้เหมือนเดิม ป้ามาลีแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจก็สรุปว่าเธอคงจะหนีหนี้ไป แล้วเรื่องก็เงียบไป แต่ที่แปลกคือ ป้าข้างบ้านพูดทิ้งท้าย ก่อนที่น้องคนนั้นจะหายไป ป้าได้ยินเสียงเขาทะเลาะกับลูกชายของป้ามาลีเสียงดังลั่น ทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ หลังจากคืนนั้นก็ไม่มีใครเห็นน้องคนนั้นอีก ส่วนลูกชายของป้ามาลีก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศทันที คำพูดของป้าข้างบ้านทำให้เจนเริ่มประติดประต่อเรื่องราว ความกลัวของเธอแปรเปลี่ยนเป็นความสงสัย ตู้เสื้อผ้าใบนั้น มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ คืนนั้นเจนรวมรวมความกล้าทั้งหมด เธอตัดสินใจจะพิสูจน์ความจริง เสียงครูจากในห้องนอนใหญ่ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังกว่าทุกคืน มันดังเหมือนเสียงกรีดร้องที่สิ้นหวัง เจนเดินเข้าไปในห้อง กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงจนเธอแทบจะอาเจียน เธอเดินตรงไปที่ตู้เสื้อผ้าใบนั้น แล้วลองออกแรงผลัก มันหนัก หนักกว่าที่เธอคิดไว้มาก เหมือนมีอะไรถ่วงอยู่ข้างใน แต่ด้วยความพยายามทั้งหมดที่มี เธอก็สามารถขยับมันออกมาจากผนังได้เล็กน้อย และภาพที่เธอเห็นก็ทำให้เธอกรีดร้องออกมาสุดเสียง ผนังปูนด้านหลังตู้มีรอยแตกร้าว และมีเส้นผมยาวๆปลิวออกมาจากรอยแตกนั้น เจนถอยหลังกรู เธอรู้แล้วว่าอะไรอยู่ในนั้น แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้วิ่งหนี โครม ประตูตู้เสื้อผ้าบานหนึ่ง ที่ป้ามาลีบอกว่าล็อกตาย ก็เปิดออกเองอย่างแรง ภายในตู้ไม่ได้มีเสื้อผ้า แต่กลับเป็นโพรงที่มืดทับ ทะลุเข้าไปในกำแพง และจากความมืดในโพรงนั้น มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ค่อยๆคลานออกมา เธอคือร่างที่ผอมแห้งจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบปูน และเลือดแร่งกรัง ดวงตาของเธอกลวงโบ แต่กลับจ้องมองมาที่เจน ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการขอบคุณ ร่างนั้นไม่ได้ทำร้ายเจน แต่กลับค่อยๆชี้มือที่ผุพังของเธอไปที่ประตูห้อง เจนหันไปมอง และเธอก็เห็น ป้ามาลียืนอยู่ที่นั่น หญิงชราที่เคยดูใจดี บัดนี้กลับมีใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความตื่นตระหนกและเกลียดชัง แก แกมันสารแน ในเมื่อแกรู้แล้ว แกก็ต้องตาย ป้ามาลีกำลังจะพุ่งเข้ามาหาเจน แต่ร่างของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้าย ก็ลอยไปขวางไว้ แม่ เสียงกระซิบที่แหบแห้งดังออกมาจากร่างนั้น แม่ทำกับหนูทำไม แกมันรนหาที่เอง ใครใช้ให้แกไปยุ่งกับลูกชายฉัน ป้ามาลีตวาดกลับ แล้วความจริงทั้งหมดก็เปิดเผย ลูกชายของป้ามาลีทะเลาะกับหญิงสาวคนนั้นเรื่องเงินหนี้สิน และพลั้งมือฆ่าเธอตาย ด้วยความรักลูก ป้ามาลีจึงช่วยลูกชายอำพรางศพโดยการทุบกำแพงห้อง แล้วยัดร่างของเธอเข้าไป ก่อนจะโบกปูนทับ และนำตู้เสื้อผ้าใบใหญ่นี้ มาตั้งบังไว้ เพื่อจองจำดวงวิญญาณของเธอไว้ตลอดกาล ในเมื่อแกอยากจะออกมานักใช่ไหม งั้นก็กลับเข้าไปอยู่ในนั่นด้วยกันซะ พูดจบป้ามาลีก็วิ่งไปหยิบรูปประติมากรนางรำที่หัวเตียง แล้วทุบเข้าไปที่ผนังอย่างแรง โครม ผนังปูนที่เปราะบางอยู่แล้ว ก็พังทลายลงมา เผยให้เห็นโครงกระดูกในชุดพนักงานออฟฟิศที่ถูกฝังอยู่ในนั้น ทันทีที่ร่างที่แท้จริงถูกเปิดเผย ดวงวิญญาณของหญิงสาวก็กรีดร้องออกมาสุดเสียง เป็นเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ร่างของเธอที่เคยโปร่งใส บัดนี้กลับกลายเป็นเงาดำทะมึน เงาดำนั้นพุ่งเข้าใส่ร่างของป้ามาลี แล้วลากหญิงชราผู้เป็นฆาตกร กลับเข้าไปในโพรงกำแพงนั้น ท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่โหยหวนและสิ้นหวัง เจนมองดูภาพนั้นด้วยความหวาดกลัวจนสิ้นสติ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง เจนฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในโรงพยาบาล ตำรวจได้เข้าตรวจสอบบ้านหลังนั้น และพบโครงกระดูกตามที่เธอให้การ แต่พวกเขาไม่พบร่องรอยของป้ามาลีเลย ราวกับว่า เธอได้หายสาบสูญไปจากโลกนี้ หลังจากเหตุการณ์นั้น เจนก็ย้ายออกจากบ้านเช่าหลังนั้นทันที และไม่เคยกลับไปที่ซอยนั้นอีกเลย บ้านหลังนั้นถูกปิดตาย และกลายเป็นบ้านร้าง แต่ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า ในบางคืน พวกเขาจะได้ยินเสียง เป็นเสียงผู้หญิงสองคน กรีดร้องทะเลาะกันอย่างบ้าคลั่ง ดังออกมาจากบ้านหลังนั้น เสียงหนึ่งเต็มไปด้วยความอาฆาต ส่วนอีกเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนกำลังถูกฉีกร่างเป็นชิ้นๆ บางทีสัญญาเช่าฉบับสุดท้าย อาจไม่ใช่สัญญาที่ทำกับคนเป็น แต่เป็นสัญญาที่ทำกับคนตาย สัญญาที่จะผูกบัตรผู้เช่ารายต่อไป ให้ต้องอยู่เป็นเพื่อนบ้านกับพวกเธอตลอดกาล